นี้ในวิชาความแข็งแรงของวัสดุนะเราจะมาถึงเรื่องของความเครียดนะถ้าความเค้นก็คือตัว stress ใช่ไหมมีเค้นฉากเค้นเฉือนอะไรต่างๆนะถ้าความเครียดถ้าเราพอรู้คือ strain ตัว strain strain ก็จะมีทั้งนะ ในกรณีของแก๊งความเครียดฉาก นะ ก็มีทั้งส่วนเครียดดึงเครียดอัด นะแล้วก็ในส่วนของความเครียดเฉือนด้วย นะ ในตัวอย่างเนี้ย นะจะสอนทั้งความเครียดตั้งฉาก แล้วก็ความเครียดเฉือนด้วย นะครับซึ่งตัวความเครียดเฉือนเนี่ยจะเป็นค่าโดยเฉลี่ย นะครับ ดูที่โจทย์เลยแล้วกัน ตัวอย่างนี้ในหนังสือเรียนหลักของเราจะมีตัวอย่างเป็นไอเดียอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านไปสามารถ นะไปทำตัวอย่างในหนังสือเรียนซ้ำได้ด้วยนะครับ เรามีแผ่นอลูมิเนียมอยู่1แผ่น นะครับ ก็คือแผ่น F A K E นะครับ อันนี้เราสู่กันฟังนะไม่ต้องจดก็ได้ F A K E แผ่นอลูมิเนียมแผ่นนี้มีขนาดกว้าง30เซน นะครับ ยาว50เซน ความหนา1มิล หนา1มิล ตรงนี้หนา1มิล นะครับแต่ในที่นี้ไม่เอามาใช้ในการคำนวณหรอกไอตัวความหนา เราจะใช้ที่ตัวเลข30เซนกับ50เซนตัวนี้เป็นหลักในการคำนวณ เริ่มต้นมาอยู่ในแนวตั้งฉากแบบนี้นะครับ ถูกแรงกระทำจนเกิดการเสียรูปทรง เหมือนแบบนี้ เราออกแรงไปแบบนี้ เฉือนไป นะมันเย้มันโยเป็นรูปเส้นปะแบบนี้ครับ ข้างล่าง K กับ E อยู่เหมือนเดิม นะครับแต่เราพอออกแรงไปเนี่ย จาก F จะกลายเป็น F dash A จะกลายเป็น A dash นี่คือการเสียรูปทรง เป็นแนวเส้นปะดังรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ จงหาความเครียดตั้งฉาก ตามแนว KF นะครับก็ดูว่า KF เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นะครับ ก็คือหาตัว strain ถ้าความเครียดฉากตัวแปรที่ใช้จะเป็นตัว epsilon ใส่รับแบบนี้นะครับ เราห้อยว่าเป็น KF ถ้าหา KF ได้ มันก็เหมือนกับนะตรง EA นะครับเพราะสองรูปนี้มันสัมพันธ์กัน นะครับ และให้หาความเครียดเฉือนเฉลี่ย ความเครียดเฉือนเนี่ย นะครับถ้าเป็นความเครียดฉากจะให้เป็น epsilon นะครับถ้าตัวแปรความเครียดเฉือนให้เป็นตัวแกมมา นะครับ ระหว่าง2แกนเทียบกัน นะครับคือระหว่างแกน x เทียบกับแกน y ก็ห้อยว่า x y นะครับให้หา2คำตอบ ที่เกิดขึ้นจากการเสียรูปทรงของแผ่นอลูมิเนียมแผ่นนี้ สมการที่ใช้นะครับ ทำประมาณ3 step นั่นแหละครับ นะครับ อันนี้ความเครียดฉากก็ใช้สมการนี้ ความเครียดเฉือนก็ใช้สมการนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ เราเอารูปโจทย์ของเราเนี่ยมันสวยแล้วครับจะได้ไม่เสียเวลามาก ก็อนุโลมเป็น free body ไปเลย เป็น free body ทั้งระบบไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องหน่วย ถ้าสังเกตดูเนี่ยพวกระยะที่เปลี่ยนแปลงมันจะเป็นหน่วยมิลลิเมตร แต่ความยาวแผ่นความกว้างแผ่นมันเป็นหน่วยเซนถูกต้องไหม เพราะนั้นเราก็ต้องให้ไปทางใดทางหนึ่ง หน่วยทางใดทางหนึ่งในที่นี้จะขอแปลง50เซน กับ30เซนเป็นหน่วยมิลลิเมตร30เซนเป็นมิลลิเมตรไหวไหมเอ่ยเท่ากับกี่มิลไหวไหม1เซนมีอยู่10มิลน่ะ30เซนก็ต้องกี่มิลครับ3อะไรครับ300มิล แบบนี้เราต้องรู้เรื่องนะครับ50เซนก็500มิล โอเคนะครับ หน่วยโอเคแล้ว ต่อมา สิ่งที่เราต้องเขียนเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับอย่างนี้ให้เป็นตัวแปร L แล้วกันนะ เพราะเราจะเน้นที่ KF K กับ F นะครับ ตรงนี้ มุมตรงนี้ที่มันเปลี่ยนมานะครับ เราให้ตัวแปรเป็น theta dash แล้วกัน นะครับ ตรงนี้ครับคือค่าความเครียดเฉือนอยู่ตรงนี้ คือแกมมา xy นะครับ x เทียบกับแกน y หรือเท่ากับมุมฟรีนั่นเองเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ เขียนรูปพวกนี้ลงไปก่อนให้สมบูรณ์ พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับเริ่มคำนวณที่คำตอบแรกที่โจทย์อยากรู้ คือ ความเครียดตั้งฉากตามแนว KF อย่าลืมนะ KF กับ EA ก็เหมือนกันแหละตอนนี้เราเอาตาม KF แล้วกัน ดูตรงแนะนำสมการ เราต้องหาความยาวตรงนี้ครับเมื่อก่อนเคยอยู่ตรงนี้แล้วพอ รับแรงเกิดการเสียรูป F ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้เกิดการเย้แบบนี้ครับเป็นมุมที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับเพราะนั้นต้องหาความยาว KF แดดให้ได้ ให้ได้ นะครับวิธีการหาอย่างไร เปรียบเสมือนว่าตรงนี้สเก็ตบางๆมาดูนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหนึ่งลูก สามเหลี่ยมที่ว่าคือสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เนี่ยนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่นี้ เราอยากจะหาว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ใช้หลักการของพีทาโกรัสได้เลย ของพีทาโกรัสได้เลย ด้านนี้เรารู้ไหมยาวเท่าไหร่ครับรู้ไหมครับในหน่วยมิล ยาวกี่มิลครับ5 มิล แล้วเราต้องรู้ด้านนี้ด้วย ใช่ป่ะ ด้านนี้ก็ ใช้500ไหมครับแต่ไหนถึงจะใช้500ไหม ไม่ใช่เราต้องเอา500ลบกับเท่าไหร่ครับ 2.5 เพื่อได้ตรงนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นทำนะ เอา500เอาด้านนี้ก่อนนะ500 มิลลิเมตร ลบกับ2จุดเท่าไหร่นะครับ 2.5 แล้วต้องยกกำลังอะไรครับพีทาโกรัส กำลังสอง ด้านตรงข้ามมุมฉาก KF แดดเป็นด้านที่ยาวที่สุดเพราะนั้นต้องบวก ในด้านนี้คือ5เลยครับ5 มิลถูกต้องไหมครับ เราเอาด้านนี้ ยกกำลังสองบวกกับด้านนี้ยกกำลังสองถูกต้องไหม ก็คือ5 มิล หวังว่าท่านคงเข้าใจนะ พอคิดเลขออกมาเนี่ยมันจะเป็นความยาวด้านนี้ KF แดดนะครับ ได้ 497.53 คนที่ทำมาก็ลองดูแล้วกันว่ามันถูกไหม เก็บไว้ครับ เก็บไว้เพื่ออะไร เพื่อหาความเครียดตั้งฉากตามแนว KF strain KF นะครับ strain KF ไปลอกสูตรมา เนี่ยครับเดลต้าส่วนด้วย L เดลต้าส่วนที่ L ถ้าเรา รู้ เดลต้าคือส่วนที่ เปลี่ยนแปลง L คือความยาวเดิม ความยาวเดิม ดู ส่วนที่ เปลี่ยนแปลงก่อน นะ วิธีการก็คือ นะ วิธีการคือให้เอา KF dash ด้านตรงข้ามมุมฉากเมื่อกี้ที่หาได้ นะครับ ลบด้วยความยาวเดิมความยาวเดิมคือ K อะไรครับเมื่อก่อนเคยยาว500 K อะไรครับ KF เอาที่เปลี่ยนแปลงลบด้วยความยาวเดิม หารด้วย L L คือความยาวเดิมก็คือ K อะไรเหมือนกันครับ KF เราก็แทนค่าลงไป ด้านตรงข้ามมุมฉากที่เราหาได้ 497.53 ความยาวเดิม KF คือ5เท่าไหร่ครับ500นะครับ ส่วนด้วยความยาวเดิมก็คือ500นะครับออกมาค่าติดลบแน่นอน 4.94 คูณ 10 ยกกำลังลบ3นะครับถ้าเราไม่ตัดหน่วย มันจะตอบเป็นมิลลิเมตรตัวเศษ ต่อมิลลิเมตร นี่คือหน่วยของความเครียด คือเราไม่ตัดหน่วย นะครับถ้าเราตัดหน่วยทิ้ง ก็จะเหลือแต่ตัวเลข หรือ ถ้าเรากดให้มันคลายก็จะเป็นลบ 0.00 นะครับลบ3ก็ตำแหน่งที่3 494นะครับนี่คือคำตอบ ของความเครียดฉาก นะครับ ตามแนว KF หาประมาณนี้นะครับลักษณะเป็นโจทย์เป็นแผ่นอลูมิเนียมที่เกิดการเสียรูปทรงนะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ตรงตอบก็เลือกเอาแล้วกันตรงนี้คำตอบมาแล้วครับ โอเคนะครับ ต่อ มาเป็น คำถามที่สอง คำถามที่สองที่โจทย์ต้องการให้หาคือตัวนี้ครับ ค่าความเครียดเฉือนเฉลี่ย เทียบกับแกน x และแกน y นะครับ ผมขอเขียนคำไทยหน่อยนึง นี่คือสิ่งที่ต้องการหา ไอ้ตัวความเครียดนี่หาไม่ยากหรอกครับเครียดเฉือนเนี่ย เครียดเฉือนอย่างที่บอกไปเนี่ย นะครับ ไอ้ตัวนี้ครับ มันจะเป็นการวัด ค่ามุม นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้น น้อยมาก นะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยมันจะเป็นเรเดียน ถ้าเป็นเรื่องของความเครียดเฉือนเนี่ยนะครับถ้าไปดูทฤษฎีหลักเขาจะอธิบายไว้ประมาณนี้นะครับ อยากจะรู้ละเอียดต้องไปดูในตำราหลักเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไปเอาสูตรความเครียดเฉือนแกน x เทียบแกน y มา ก็เป็นการวัดค่ามุมก็ความสัมพันธ์เป็นแทนเลยครับ แทนฟรีแทนฟรี นะครับก็คือมุมตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละครับหามุมไม่ได้ วิธีการก็คือใช้หลักการของแทน นะครับ ใช้หลักการของแทน ถ้าหลักการของแทนเนี่ย ตัวเศษต้องเป็นด้านตรงข้ามอะไรครับ ตรงข้ามมุม ตัวส่วนต้องเป็นด้านประชิดมุม เรามองรูปนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อยากจะหามุมนี้ ให้ได้ แต่หน่วยเป็นเรเดียนนะ ด้านตรงข้ามมุม รู้แล้วยาวกี่มิลครับ5เท่าไหร่ครับ5มิล ส่วนประชิดมุม ประชิดมุมคือด้านนี้ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ ถ้าเอาแค่นี้พอต้อง500ตั้ง ลบกับเท่าไหร่ครับ 2.5 มองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ คิดเลือกมาครับค่าจะน้อยมาก เห็นไหมครับค่าน้อยจริงๆ ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะ เรื่องของความเครียดนะครับ อันนี้มี ส่วนมากที่เราคุ้นเคยก็เป็นความเครียดฉากนะครับอันนี้จะมีลักษณะเป็นความเครียดเฉือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่าลืมนะเรื่องความเครียดเนี่ยถ้าจะเอาให้มันลึกลับซับซ้อนมันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะนั้นเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมดีๆฝากไว้ด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้ว